มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ขยี้ตารัวๆ น้องฉัตรเติมความสวยให้กับกวางกมลชนก ลุคนี้หน้าเด็กกระชากวัย ทำเอาบรรดาแฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์ พร้อมทั้งฮือฮาอย่างมากนะคะ เมื่อล่าสุด ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก น้องฉัตรเอง ได้แต่งหน้าให้กับนางเอกระดับตำนานอย่างกวางกมลชนก ลุคนี้บอกเลยค่ะว่าทั้งสวยแล้วก็หน้าหวานสุดๆ น้องฉัตรเองได้โพสต์ภาพพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า เมคอัพคุณกวางกมลชนก ดาราซุปเปอร์สตาร์อมตะ ถ่ายพรีเซนเตอร์เร็วๆนี้ กราบขอบพระคุณพี่กวางมากๆครับ หลังจากนั้นกวางกมลชนกเข้ามาคอมเมนต์ว่ารู้สึกมีความสุขแล้วก็มั่นใจมากๆทุกครั้ง นี่สองครั้งเองที่น้องฉัตรมาแต่งหน้าทำผมให้ค่ะ ขอบคุณน้องฉัตรเช่นกันกับงานดีๆของเรานะคะ ขยี้ตากันรัวๆค่ะ น้องฉัตรเติมความสวยให้กับกวางกมลชนก ลุคนี้หน้าเด็กกระชากวัยมากค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ